งานเข้าทีมงานอีกแล้วครับ เมื่อวานนี้เขามาสองสามเที่ยวครับรถคันนี้ นี่ครับรถบ่มีดำเด้อครับใส่คาดดึงลง ใช้คาดดึงลงนี่ครับ นั่นครับ ทีมงานถือคาดจ่อเลยครับทีมงาน ห่าวขนาดเลย ทีมงานคือห่าวเทนอถือคาดจ่อไว้เลยเนาะ เอา สามตัน รถคันนี้ใส่มาประมาณสามตัน
อืมแห้งดีเนาะ อย่าเป่าเอาลงติดหัวคน ก็เลยตีว่า เป่าเมื่อคืนเนี่ย
เออ เออ คนแห้งหลายเนาะ
คือคนเพื่อนคือเดียวเรียวเทศมอน ฮะคนเพื่อน บ่หลาย
คุยไปนำมันวะ
ตัวหนึ่งตัวดำ
อืม คุยมันแห้งหลายบ่
โอ้โหเชื่อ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 ความที่
ให้เพิ่นเอาอ่อนออกซะก่อน อ่านเด้เห็นบ่ เอ้า
หายแล้วเรียนทักขาดขนาด ว่าเราเปล่าหลาย เราอยากคนเรียนเปียกเอาทุกเรื่องออก
เขาเขาเธอสองเขาเธอสองอย่าเขาเธอหลาย
นี่กันเขาโอ้ยตายแล้วเห่าอ่ะ เรื่องของเนี่ยนะ มามาเลี้ยงเรื่องของเนี่ย
เดือทั้งเครื่องของเนี้ย ได้เปรียบเนาะ บ่ได้เอาก้อนได้เปรียบแล้วไก่เกินขวดจอยจอยลงโดยว่าถ้าทั้งในที่ท่าจะดึงออกมาได้ อืม
เอาลุงมันเลยที่จะมีแนวกอดลงอยู่
แต่ แนวขวดเข้าเมื่อล่ะ รถขวดเข้าเมื่อล่ะเหลือแต่ อันคาดนี่ล่ะ ดึงมันโหลด
เอาเล่นเรื่องของไอ้ที่มอส
อืม
อย่ารีบอย่ารีบ
สามตันประมาณสามตันกว่า แป๊บเดียวคนละสามคนแนวนี่ตั้งแต่ลงเทละสองคน ว่านี่แห้งบ่มีผู้ซอยตัวเนาะ ว่าบ่มีผู้ซอย ลงเทละคนสองคนกับเจ้าของรถเพิ่น
เดี๋ยวสิมาเล่นน้ำมันเรื่องหัวอื่น
มาตั้งแต่สามเที่ยวพุ่น ว่านี่เรามา ว้ายกล้ามขึ้นนะเว้ย
วันนี้ไปเมืองก็ไปเอาเครื่องรถเอาเครื่องรถไปกึ่งไว้มันตีปอก
อืม นี่ครับมาอีกแล้วครับสามตันกว่าครับ สามตันกว่าทีมงานเฮาจะได้ออกกำลังกายอีกแล้วครับพี่น้อง สามตันกว่านี่ครับรถคันนี้ประมาณสามตันสามสามตันสี่ครับพี่น้อง คันนั้นก็ เพิ่งเทแล้วครับเทแล้วก็จะขึ้นมาครับจะขึ้นตาสั่งรอคันนี้ลงครับ รอสามตันสามสามตันสี่ลงตาสั่ง นี่ครับผลแล้วครับก็ไปล้านผลแล้วครับ ไปลานเท นี่ครับก็รอคันนั้นขึ้นตาสั่งครับ อ้าว หลังจากคุณแก คุณแกเศร้าเมื่อยแล้วครับเศร้าเมื่อยแล้วก็เฮ็ดงานต่อครับ นี่ครับพักผ่อนมา หลายมือครับเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะมาเฮ็ดงานต่อครับ นี่ครับ พัดกันครับพัดกัน นี่ครับเทอเลอเทอเลอมาแล้วครับ คุณแกเริ่มทำงานวันนี้ นี่ครับ นี่ครับก็สำหรับขั้นนี้ครับถึงจะแก่ไปหน่อยครับแต่ว่าก็ตักดีครับ ตักมันตักมันเต็มกงกีดีครับตักดี ตักดีบ่มีปัญหาครับพี่น้องเรื่องตักมัน นี่ครับ ค่อนข้างที่จะ เก่าแน่แต่ว่าก็ ใส่งานได้ดีมาก ดีมากมากบนว่าดีมากครับ ดีมากมากเลย ดีมากมากเลย ครับอยู่กองมันไหลรวยๆเลยครับ นี่ครับ คือหัวบ่ตึง
ก็จะได้หัวหน้าบ้าน
เออเอามาเมื่อวานก็จะหัวตึงเนาะ
ลมใหญ่อยู่
โอ้ อันนี้ แปลงเดียวกันบ่ คนละแปลงคนละแปลงเออหมู่มาหมู่บ้านนี่หัวบักไงว่ามื้อนี่หัวน้อยนึกว่า นึกว่าแปลงเดียวกันคนละแปลงว่าซั่นว่า ลูกค้าว่าคนละแปลงครับ แปลงนี่หัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่ครับเพิ่นก็มาค่ำๆมาส่งค่ำส่ง ส่งแรงๆครับเพิ่นมาขาย มันคือเก่าหมู่บ้านเพิ่นมามีแต่หัวใหญ่ๆ